แม่ก็ลูกชายเดียวซ้ำ โอ้ย ใจตน
สบายดีเด้อ สำคัญเด้อ บ่ดาวบ่ ทำไมไม่เอา เอาทำเฉยเนาะ แต่คนยังบ่ได้ใส่เสื้อผ้าให้ลงไปเก็บอันมะเขือแล้ว โอ้โห เจ้ากะ พาน้องสาธิตไปเรียนจ้า เคยกินบ่นี่ อันต้มจืดแซ่บได้นี่ อัน
อันนี้เราปลูกเองบ่
ผักกะแซ่บ อ๋อ บอกให้สบายซื้อหมูกระทะมากินเลย เฮ้ย อยู่ไส
เจ้าก็ซื้อบ่เจ้ากะ
ไปสิพาลูกไปเบิ่งโรงเรียน บ่ได้ไปตลาดเด้อ ไปกันละ เดี๋ยวมาจังซื้อไป โอ้ย โอ้ น้องสาธิตสบายดีลูก จืดจืด เอาน้องวิวไปไส
ไปตลาดนะพี่โต้
โอ้ เพิ่นเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ไปไป พาน้องสาธิตไปหาสมัครเรียน เบิ่งลูก
ถิ่มแล้ว
มานี่ก็ตัดผมเลย มานี่ก็แต่งทรงเลย เอาบกบ่
มันบกมันจม
นั่น บ่เชื่อ
ดูพวกนี้แหละชุโตนะ
หลานข่อยกะ ออกอยู่เถียงกันยังนี่นะ
สบายดี
สบายดี สบายดี ใช่ละ
สบายดี
อันหน้ามาแน่หลานข่อยนะ งามแท้ อาจารย์ วิ จะเป็นคือเนาะ รำคาญอาทองบ่ <laughs> รำคาญจังได้บ่ แค่เขาเว้าตัว เว้าเมื่อชื่อก็ยังหัวแอกเนาะนาง อยู่นำนี่แหละตินาง บ่ตื่นกะส่องเบิ่งอยู่สิว่ารำคาญเนาะนางเนาะ <laughs> สั่งได้เสือนะ ไก่ตัวนี้ก็ได้ ปิ้งแน่เนาะค่ะ พี่เลี้ยงวาสนา <laughs> พี่เลี้ยงวาสนา จักพี่เลี้ยงวาสนา จักเลขาข่อย <laughs> วันนี้สิเอาน้องสาธิตไปตัดผมเพิ่มยาวเลย ทั้งจ่อยทั้งดำ สิพาไปสมัครเรียน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหรือบ่ <laughs> ใหญ่เป็นบ่าวเลย เขียนเป็นแต่อ่านบ่ออก สิไปเบิ่งอยู่เซโน
ภาษาจีนที่ป้าแล้วบัดนี้เนาะ
เออ ขนาดน้อง อันอีหยังนะ น้องเปียวกับน้องเบลยังอันเว้าภาษาจีน อันอีหยัง ลากลับบ้านหั้นนะ <laughs> มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาลาว เพิ่นสอนนะ ตอนเข้าไปแรกๆนี่ก็เริ่มใหม่ ห้อง ป.1 แล้วก็อัน เพิ่นสิบอกเข่งเรียนพิเศษตอนเที่ยง ตั้งเรียนพิเศษ เพราะว่าเพื่อสิให้ทันหมู่เด้ อันคนเขาอยู่นั่นน่ะ ซ้ำนี่นั่น ม.1 เนี่ยได้นี่นะ <laughs> แต่นี่ยังบ่เป็นจักโตอยู่
ไม่ไหวเลย
เออ ไปบุญไปบุญ
เอาตัวใหญ่ชื่อเนาะที่เนาะ
เออ
ยังน้อยอยู่
แม่นอยู่ <laughs> ยังน้อยอยู่ลิแล้วก็สิอัน ให้ไปเรียนพิเศษพร้อม ไปถามเพิ่นว่า อันนี้บ้านเฮาเพิ่นเอาเป็นเดือนเนาะ เดือนหนึ่งเท่าใดเฉพาะอันเดือนนั้นที่ว่าเรียนธรรมดาอันนี้เพิ่นเอาเดือนละ300,000เพิ่นน่ะแต่ว่าไอ้เรียนพิเศษนี่ยังบ่ฮู้
เป็นคนดินเลย
ต้องไปเบิ่งกัน ไปถามเพิ่นมื้อนี้ตอนเที่ยงเวลาสิเข้าไปถาม เพราะว่าเพิ่นพักเที่ยง ไปตอนนี้ก็บ่ทันแล้วเพิ่นเข้าห้องเลยเนาะไปโอเคพ่อแม่พี่น้องไปติดตามกันว่าครูเพิ่นสิรับน้องสาธิตอยู่บ่ <laughs> เนาะลูก <laughs> รับแม่นำบ่เอาแม่ไปเรียนนำบ่เรียนประชองนี่บ่แข่งกันกับลูกก็พอครูให้เสียเปรียบด้วยเนาะคนเฒ่าเรียนเนาะ
ยังดูว่าสิเป็นก่อน
โอเคโอเคโอ้ลูกอะเว่าง่ายๆลูกก็เขียนเป็นกว่าแม่เลยเด้ไปไปไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นจังไดไอทิดเมารถก่อนสิไปโรงเรียนกับพามากินข้าวก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ เปิดไปได้ขึ้น เปิดไปได้ขึ้นเพิ่นแม่เพิ่นกินสปอนเซอร์แต่เช้าๆชัดไอทิดนี่คือผมมานั่งโต๊ะนี้มันมีเครื่องปรุงไปหางามเลยล่ะนานี่นะไอ้จื้อโอ้ยสั่งได้หมวกนะ จะเป็นเข้ากันกับสุดเนาะแกได้บ่ลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามือจุ่มเลย อันนี้ว่าสิคอกินกะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออไปซั่นละวะนั่นหัวหลอนนะเฮ้ยวันนี้หัวหลอนนะเฮ้ยหัวหลอนนะเฮ้ยเออละวะปลดหมวกแล้วออกตัวไปปลดหมวกมันออกเฮ็ดหยังนางวาสนานี่ <laughs> นะอยากมาน้องเก่าเลยฮะเราเล่นใช่อีกเราเล่นใช่อีกเอ้ยจื้อวาสนาน้อยนี่โอ้ไอทิดกะมาแม่แม่ชิมมึงในลูกคอแห้งชิมกันเด้ออืมพอก่อนจะไป มากินข้าวก่อนว่าเด้กินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วฮะเด้อาทิตย์เอาให้กิน กินบ่ค่ะอาทิตย์เอาพริกให้กิน <laughs> แม่อาทิตย์น้องเดียวเบิ่งนะเอ้ย ເຫຼົ້າກອກ ເຫຼົ້າກອກ ກະຕຸກ ກະຕຸກອັນ ກະຕຸກຄັກເລີຍເນາະ. ແມ່ທິດອັນດຽວ <laughs> ຢາກກິນນ້ຳນະ ໄອ້ທິດນະ. ເອີຍ ໄອ້ໃຊ່ ໃຊ່ ໃຊ່ ດີ ເທບບໍ່? ສົ່ງອີກອັນ <laughs> ນະຄຸບໃຫ້ເທບບໍ່? ເອີ ຕິ <laughs> ອໍ ຕິ ພວກນັ້ນຢາກກິນນ້ຳແດ່ນະ ຢາກເຫັນນ້ຳເຢັນນະ ເທບຕິ. <laughs> ເອີຍ ສົບຫັ້ນນະ ສອນເດ້. ໄປ ຢືນເບິ່ງດູເສື້ອນະ. ວານນີ້ວ່າຊິຊື້ເສື້ອນັ້ນໃຫ້ລາວໂລດ ເຮັດແຫ້ວກະແຕ້ວຢູ່ກະເທົ່າໃດນະ 80. ອຸ້ຍ ລູກຂ້ອຍ ຊື້ແບບຊີ້ມັນງາມກວ່າເນາະພາ. ຕອນແລກຄິດວ່າຢາກແບບວ່າໃຫ້ຫຼານໃສ່ນະ <laughs> ຊຸດຊ້າງຫັ້ນແຫຼະ. ໄປຖາມໂລດ ແພງຈຳບັງແຮງຢູ່. ຢາກັບນາງຟ້າ <laughs> ຕອນແລກເວກເວກວ່າ ພໍໄປລຸກໄປຖາມລາຄາເດີ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄຫວ ແພງເກີນ. ພຸ້ນ ໄອ້ທິດກິນນ້ຳ. ອັນນີ້ທຳມະດາບໍ່? ອັນນີ້ພິເສດບໍ່? ອັນນີ້ທຳມະດາ. ເອົາແມ່ເຮີ້ຍ. ອັນນີ້ພິເສດ ອັນນີ້ທຳມະດາ. ພິເສດມັນກໍຫຼາຍກວ່າ ພິເສດ ບໍ່ແມ່ນຄົນພິເສດໃດ ຄົນ ອັນນີ້ທຳມະດາເນາະ ທຳມະດາ. ແລ້ວພາກິນຫຍັງ?
ດຽວຖ້ວຍໃຫ້ກັນ ໃຫ້ມັນຄິດທູ
ໄມ່ຄີບທູບໍ່? ເອົາ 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 ຢາກກໍກິນລູກ ອ່ະ ກິນຊະ ແມ່ບໍ່ກິນດອກຊີ້ນນະ. ເອົາ <laughs> ພິເສດ
ຖ້ວຍໃຫຍ່ຕື່ມ ຖ້ວຍໃຫຍ່ຕື່ມ.
ເປັນແນວໃດລູກ ແຊບບໍ່? ກິນບໍ່ຊະຊີ້ນນະ? ກິນໂລດຊີ້ນນະ ແມ່ບໍ່ກິນດອກ. ກິນໄໝ?
ກິນກ່ອນ
ກິນກ່ອນໂລດເພິ່ນວ່າ. ຖ້າກິນແລ້ວລູກ
ກິນກ່ອນແລ້ວ.
ປຸງບໍ່?
ແມ່ນເດີ.
ອ່ະ ຈັບໃຫ້ແມ່ແດ່.
ແມ່ນ.
ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ພິເສດ
ພຸ້ນ.
ຮະ ພິເສດເປັນໄງບໍ່ນີ້?
ນີ້ເດ້ ເຮີ້ຍ ນ້ຳຕານຢູ່ພຸ້ນຄ່ະ.
ไปเลาะเบิ่งไป ไปไป ไปลูกไป
แม่ขอกินแป๊บนึงเลยเด้อ
เดี๋ยวพาไปกินสิ
แล้ว หน่อยเดียวนึง
คำเดียวเลยสิ
หิวข้าวแต่คืน
เมื่อคืนนี่เจ้าคนหาชามูบุกบ้าอยู่
มาหาจังโม ไปเอาพริกมากัน
หาทุ่ม เอาก่อนนะ
ใช่ ไม่ครับกินมาครับ
ถ้าบ่มีน้ำส้มไว้นะบ่พอแจ่วกันแล้ว แม่ นาวนะ
ข่าวจะมาเฮ็ด
ไว้วางไว้
พักอันนั้นอันเขาปลูกปลอดสารพิษงามดีนะ
ได้แล้วแม่
บ่อนถ้าอยากไปเที่ยวมองนั่นแหละ เนาะไม่ได้ไป
ที่นี่
ไปไป
อืม
นี่
ยัง
พัก ออร์แกนิก
มีเงิน มีรถขึ้นมา
ไปว่าแต่บ่ไปตั้งใจไปเนาะ
เราอยาก
ไปมาห้าไปเที่ยวนะโอ้ยข้าวทำอะไรที่เนี่ย
มื้อเดียวบ่
นี่เขาทำเขาทำมันเขานอนเนาะมันทำอะไรตายมั้ย
เอ้าไปเรียกเอาเนาะ
ไม่ได้เข้าใจในนั้น เข้าใจตัวเอง บ่ได้มีคำอธิบายบ่ได้ฟัง
แม่ปรุงได้แล้ว
เดี๋ยว
นั่น
ปรุงก๋วยเตี๋ยว
เขาหิว
ไปค่ะ
อาจจะ
แม่ตัวบอก
เขาหิวอยู่เลย
กินแม่ทุกสิ่ง ไปเทกินข้าวผัด กินรสชิ้นนะ แม่บอกกินดอกชิ้น
ทำ
มาวันจันทร์
อาจารย์ดูมาก ไปกินข้าวอยู่พี่ที่ลูกเขาเที่ยงที่ บ้านเจ้าบ่ลูกหรือเบล
ยับยับไปกินแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
คุยกันอยู่คนละ
11 ปีม.1 11 ปี
11 ปีเดือน 6นี่ก็ 12แล้ว
จ้า
ก็บอกบ่เป็นทะเลครูเอ้ยจัง
ทำไมต้องบุ คือป.1เจ้าอ่านไม่ได้ลูก
ก็ได้ยังบอก ได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่ลูกคือว่าดูดิ
ลองดูนี่ยับยับเขามาเปิดดู
ยับไปอีกลูกหลานยับเข้าไป
ยังไง
รอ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 ถ้าว่านั่น ถ้าว่าเจ้าหู้เจ้าก็ว่าโตยัง
พูดอะไรนี่
เว้นยังเลย หู
ได้เขียนนะอาจจะไล่แต่ว่า
เขียนได้แต่อ่านเป็นย่อเลยเนี่ย
เขียนได้อ่านเป็น
มาแต่เรียนอื่นฉลาดเนี่ยเขียนได้อ่านเป็นเดี๋ยวลูกงานอย่างเงี้ย
เฮ็ดเบิ่งดูลูก เบิ่งดี อ่านออกอยู่บ่
ถ้าลงปหนึ่งสิเกินพวก11 ปี เดี๋ยวนี้ไปเขาจะบอกเจ้าว่า ให้เราอยู่ปสองแล้วให้อาจารย์เขาสอนเพิ่มให้เขาทำได้เนี่ยข้ามห้องไปมันใหญ่โพด
เรียนพิเศษเนาะ
แม่นเพราะว่ามีคนมาแบบเราเนี่ยคือกัน
โดย
เป็นบ่
เป็นแบบพอเราใหญ่เลยดิเขาจะเอาสระสระอาสระอีสระอีมาแล้วตัวประกอบเข้ากันแล้ว
อ่านแบบ
เขาเอานั่นเบิ่งได้แล้วเขาส่งกัน3-4ไปเลยมันใหญ่เลยดิ ปกติ11 ปีอยู่มหนึ่งแล้ว
แม่น
แม่นอยู่นี่
ลูกเจ้ากับลูกผู้ใด โอ้ยลูกชายผู้เดียวได้สูงซ้ำ
ใจผู้เดียวเป็น
ใช่ผู้เดียว
ชอบ
อยู่กับแม่
แน่จังว่า ตะกี้ก็บ่ได้ฮู้จักเนาะอยู่นี่ก็เห็นอนุนมาเฮียนนะ
แม่น
ก็เลย
เป็น
ไปลองมึงรู้ว่า พออ่านได้เขียนออกก็จากยากก็ยากว่ะ
เอออันนี้แค่นอกก็ยากถ้าผู้ชายอันนี้ไปใส่บ่หมู่ตัวได้ลูกเอ้ย
แม่นได้ว่ะ
หนังสือยังเขียนบ่เป็นหมู่ตัวไผเฮ็ดธุรกิจ
ได้ว่าอยากให้ลูกเป็นแน่ว่าบ่อายผู้สาว <laughs> เป็นไงเยอะ
คันยาจากนี้คันบ่ได้ซำนี้บอกว่ามา11 12บ่ได้เลยเนาะ
อืม
เป็นการปิดเลย
อ่า บัดใหญ่ก็สิลงไปเพิ่นอายแล้วบัดนี้
อายได้บาดนี้
แม่ก็บ่ได้เป็นดอก
บ่แบบใหญ่ซำนี้คันเราตั้งใจเรียนแล้วโอเคคันนี้น้อยเขาอยู่ปสามแล้ว
อืม อ่า
8 ปี
แม่ลูก
อายเขาแน่ดิ
เขาอ่านแต่บ่เลยภาษาลาว
เขาอ่านแต่บ่ได้ลูกหล่ะเจ้าต้องตั้งใจ
อ่านมีหนังสือ นวลจันทร์จึงมาอ่านมีหนังสือแบบค่าเทอมมันเดือนหนึ่ง180,000
อืม
และค่าฝากอยู่พี่หรือกินข้าวกินน้ำเป็นนอนอยู่รวมบนเดือนหนึ่ง50,000จ้ะนะ
อืม
ถ้าว่าเจ้าอยากให้ลูกเจ้าข้ามแต่บางเรียนได้แล้วเอาความไปห้องโลดหัน ให้ครูสอนพิเศษต่างหากนะ ง่ายอะลิ
ไงดีแล้วว่ะ
ง่ายอะลิ
มนุษย์คนสูงไง
สมมหนึ่งแล้วนี่ สูงบ่สูงเขาก็เบิ่งเกณฑ์อายุเด้
มันบ่ไล่เลยว่า
อัน6 ปีถึง10 ปีมันอยู่ในประถม11 ปีหา13 ปีมันอยู่ในมต้น
มันบ่ได้แล้วบ่
ฮะ
บ่ได้แล้ว
ลงปหนึ่งแล้วนะอาทิตย์
ลงมหนึ่งบ่ได้เด็กน้อยมันซ้ำนี่ปหนึ่งนะซ้ำนี่
<laughs> อย่าว่าอายเนาะ ตัวหนึ่งทำนี่
อืม
อย่าเราอาย
อ่า
บ่อายหรอกลงรถ
อายเนี่ย มันสิมีคือบ้านเฮา
แนวมันสิเป็นนะลงรถ สระอาสระอาก็บ่เป็นนะ
แล้วยันเราอายมีคนมาแบบเราเนี่ยก็มีกันแต่มาแล้วเขาแต่ว่าเขาอยากได้เห็นแล้วเขาอายแล้วเขาการเฮียนนะ
อ่า
แม่แบบอยู่แล้วนิดหน่อยก็เป็นยอมเนาะ
อ่า
แมนอ่านอยู่น้ำปหนึ่งนะ
แต่ว่าเป็นนิดหน่อยมันสิได้มีแรงแบบว่าผลักดันเจ้าของหั้นนะ
แมน แมน เขาใส่ตัวเขาจะบ่สอนบ่บ้านเมืองนะ
สอนอยู่แต่ว่า สอนเขียนบ่ลูก
เจ้าบ่ได้สอนอ่านไม่สอนเขียน
สอนอ่านอยู่บ่
เจ้าคือ
สอนน้อยเดียว
เรียกบ้านเมืองบ่มีบ่สนุก
บ่
บ่
เคยมี ก็แต่เรียนบ่เคยเห็นบ่เคยเรียนเขียน เขียนก็ประมาณ10โตนี่แหละ
ก็มาเฮียนเมื่อแล้วก็พ่อแม่เอาใส่ใจใส่ตื้มประมาณครึ่งปีแล้วเข้าใจแล้วใหญ่แล้ว
อืม
แต่เรายัง หากปหนึ่งบ่ไปก็ยากปหนึ่งอยู่ หายจอดไปปหนึ่งเกินโพดปสอง ไปกูลงมาทำเท่านี้แล้วเฮียน หาไม่แต่ปหนึ่งปสองนี่น้อยน้อยปหนึ่งปสองค่ะ
อายุเท่าไหร่
11
จักปีพอได้
11 อายุบ้านเจ้าอยู่ปอใด
ปสอง แม่นบ่
ปสอง
11อยู่ปสอง11สมควรมหนึ่งแล้ว
มีแต่ คนใหญ่ๆว่าบ่มีไผเป็นเนาะ
อ่านดู อยากอยู่ดอกก็ต้องอ่านได้เขียนออกใครอยู่เป็นแล้วอยากออกก็ยากได้ออก
เอาก็แบบว่า
ได้ยาก
อืม
ชวดนะ
อุ้ย
อยากด่ากะยา
แม่น
เราคือส่วนอยาก ให้อยากยากก็ยากมันเป็นแล้วนะยากอยู่ดอกก็ต้องเป็นภาษาลาวซะคนลาว
แม่น
อันนี้บ่เป็นอย่างจักอย่างเลยกอไก่ห้องเฮือนเจ้าก็เป็นอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่บ่เขียนกอไก่ฮอด
กอไก่ขอไข่ห้องเฮือนเป็นบ่
กอไก่ฮอดฮอเฮือน เขียน
เขียนอะไร
เลขได้บ่
เขียนได้เบิดอยู่
เลขได้บ่ลูก
ได้บ่ลูกเขียนได้บ่
ยา
เขียนเลขหั้นแหละจะเขียนเป็นอยู่บ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ตอนบ่ขาดเนาะ
บาง2 6 9ได้เรา
แน่ๆแต่ว่า
เราเป็นอยู่บ่
เราเป็นบ่บางส่วน
มันลำบาก
2 1 2 2 2 4ได้อยู่บ่ลูก
ได้บ่
อย่างบ่เคยเว้า
อย่างบ่เคยเรา
บ่เคยได้ มาก็บ่เคยเห็น
คนได้หล่อจุบเจือเพิ่นเรียนหนังสือบ่ได้ โอ้ย
สิหลายคนรอเด้
มาอยู่นี่ก็ดีคือกันข้าวน้ำก็สิได้กินตรงเวลาอยู่เพื่อน
อยู่เฮือนมีไปเลาะอันบ่
บ่เห็นท่านน่ะ
อันเดสบ่จึงบ่ได้ไปเรียน
บ่ดื้อที่นี่
ฮะ
บ่ดื้อบ่
ก็บ่ดื้อดอก
เบิ่งคนนี่บ่ดื้อ
ถ้าอยู่แบบว่า
ตัดผมให้เราแน่
นะ
เด้อ
ทรงวัยรุ่นทรงวัยรุ่น
ไป สิไปตัดให้อยู่มื้อนี้นะ
เออ
มีแต่มื้อวันจันทร์เนี่ยจะอยู่
โดย
มาพร้อมมันเขาน้องเบลหั่น นางนี่ก็อ่านบ่ได้คือกัน
แม่น
มันโพกบ่ได้
ปสองแล้วลงปหนึ่ง
โม่แหละ
หมู่เดียวกัน
เอาแล้วมาเบิดบ้านน่ะสิเฮ็ดห้องอีก
แล้วลงปหนึ่ง
เห็นหมู่มาได้จังว่า
เราว่าที่เฮาก็บ่ฮู้นั่นแหละ
เห็นว่าไผมาก็คือว่าไผแน่
บ่เท่าจึงโน่งก็มาได้อยู่นี่แหละจึงโน่งมันโตบ่ได้
เออแม่น
มันก็ขึ้นกับเด็กน้อยคือกัน
เฮาก็บ่จักเด้ตะกี้เฮาก็บ่จัก
ที่เฮาบ่จัก
นี่กับตัวนี้
แต่จักก็สิพามาแต่ยังน้อย
มันอันตรายนี่
เออแม่นแม่น
เออนั่นแหละ
ตัวนั่นแหละ <laughs> ตัวนั่นแหละแบกไปพื้นเป็น
จะต้องให้ มันเป็นเวลา
คือการลูกหลานคือการเบิดที่เฮาเข้าคุมแล้วคันมาโรงเรียนเขาบ่ถือแล้ว
เออ
แม่นอันถ้าอันโรงเรียนน่ะบ่ถือ
สบาย
แต่เมื่อเฮือนพุทธ
แต่ว่ามานี่เอาปั๊บรถจักไปทางใดไม่น่าแล้ว
เมื่อเฮือนเด้
นี่นะ มานี่ปกครองให้ถือแล้ว
แต่เมื่อเฮือนพุทธมานี่โอเคอยู่ดอก
วันจันทร์จึงมา
ใหญ่เป็นโตชื่อหรอกแต่
บ่แล้วเรา11เนาะสมควรอยู่มหนึ่งแล้ว11
แม่น แม่น
มันสมควรอยู่มหนึ่งแล้ว11ค่ะ
ควรอยู่แต่ว่า
แต่ว่าน้อยน้อยจักปีเนาะที่เริ่มเขา
3 ปี
3 ปี
มันมีพื้นฐานไปเลยเด้มีพื้นฐานไปเลยแล้วมันได้เด็กน้อย
วันนี้เราเข้าป้อ
แมนแมน
มันเก่งเก่งไปเลย
ได้ไป ดีเราเข้าป้อได้
ปสอง แล้วเราอ่านหนังสือบ่ได้ฟังเบิ้ง
อ่านบ่ได้
เราอ่านบ่ได้
เขียนชื่อเจ้าของได้บ่
เขียนได้อ่านบ่ได้นะ
เขียนได้ที่สื่อตัวเอง
เรา
แบบนี้นะเขียนได้อ่านได้พวกนะ
แม่น
ลองเขียนลองดูสื่อตัวเองอ่ะ
อ้าว
โอ้ยลูกเอ้ย ลืมมาสื่อตัวเองยอมแล้วท่าน เอาเขียนสื่อตัวเองแล้วลองดู
ลองดูชื่อเจ้าของ
ได้บ่สื่อตัวเอง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ้ง
ตั้งใจตั้งใจ บ่ต้องอาย
โอ้
เอเปียวเอเบล
สื่อตัวเองแล้วก็ยังบ่ได้เลย สุดๆแล้วเจ้าชนะ แม่กับลูกชายเดียวซ้ำโอ้ยใจตน
แม่ก็บ่เป็นห้องชื่อเนาะ
รับว่าสามีดิ
รับอยู่บ่ซัก
ต้องให้เก่งกว่าแม่เจ้าน่ะ
ฮะ
สระอาโซซาก็บ่เป็นบ่ สาธิตนะ
สาธิตสสเสือไอ
สอเสือกับสระอา
เสือกับสระอา
สอเสือเป็นบ่
สอเสือกับสระอาลูก ชื่อเจ้าอ่ะบ่แม่นชื่อแม่เลย สอเสือสระอา
บ่เป็นหยังลูกบ่ได้ก็บ่ต้องบังคับแล้วมันลูกบ่ได้บ่ต้องบังคับแล้วบ่เป็นหยังมือใหม่จะเขียน
ใหม่ก็ได้
อืมตายแล้ว
อยู่กับห้องน้องเบลเนาะ
อยู่ปหนึ่งรถอยู่ห้องปหนึ่งรถ
อยู่ห้องน้องเปลเนาะ
อยู่กับน้องเปล
แม่แล้วมีหมู่อยู่กับน้องเปลเอา
น่ะอายแม่ผู้สาวนะเนี่ยผู้สาวลายเย็น
อือ
เป็นเพื่อนได้หา
เราอยู่ปสองนะอยู่ปสอง
วันจันทร์มาค่ะ
วันจันทร์จึงมา ไปโชคดีโชคดีโชคดีวันจันทร์จึงมา
ไปลูกไป
ตั้งใจเรียนลูกเด้อโอ้ยสิได้ทั้งแม่เด้อ
ไป ไปไปพ่อแม่พี่น้องวันนี้เนาะ โอ้ยเขียนชื่อเจ้าของก็บ่เป็น โอ้ย คน นั่งเปลวนั่งเบล ไปไปพ่อแม่พี่น้องเลยไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ได้ น้องสาธิตก็ได้ <laughs> ไปลูก เอ้ยตายละ
สาธิตตัวเป็น
สาธิตเอ้ย
บ่เป็นยังบ่เป็นยังอย่าพากดดัน ก็คือชวนออกมา
แม่นอันนี้แม่นยังได้เขินแม่ได้เนี่ย แม่นบ่ เขินเนี่ยแต่เขียนตรงชื่อก็บ่เป็นว่ามันจะชัน จะย่านไผเขินแม่ด้วยว่าจังได อายช่างนะ
เดี๋ยวเธอสิตั้งใจวันนี้แหละเพราะว่ามัน
ต้องกล้าแสดงออก
มีเด็กน้อยกว่าเธอเลยเป็นแบบนี้เขาต้องกดดันเจ้าของแบบนี้
แม่น เฮ้ยลงปิดประตูให้เพิ่นบ่นี่
บอก
บ่ติ <laughs> ไปๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ถามเรียบร้อยแล้ว พุ้นละวันจันทร์เจอกัน ว่าน้องสาธิตสิได้ภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษเนาะ <laughs> สามภาษา เพิ่นสอนสามภาษาเลยนะ เพิ่นว่าต้องเรียนพิเศษ พ่อแม่พี่น้อง เฒ่าแล้วเพิ่นว่า อายเด็กน้อย <laughs> ไปแล้วเนาะ สบายดีน้องสาธิต เป็นได้มักอยู่บ่ลูก โอเคอยู่บ่
หมู่หลายอยู่
เออ หมู่หลาย เบิ่งแน่ หมู่หุ่มยุบใส่ บ่ได้มีไผคุยจักดิ
ย่านผู้สาวเต็มปึ๊บแล้ว
ตีหล่อติ
มันหล่อเจ้า
มาเพิ่นกินข้าวเพิ่นตุ้ยกว่าเก่าแล้วเนาะ
ครูว่ารอ
เจ้า กินข้าวเป็นเวลาเพิ่นตุ้ยกว่าเก่าแล้วติเฮ้ย
รอจัง
ช่วงทำอิดนี่บ่
บายบาย
ช่วงทำอิดนี่บ่กล้ากินฮอดข้าว